เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JetozaCH กันอีกเช่นเดิมครับและวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงวิธีการเก็บ EXP ของเรานั่นเองนะครับหรือว่าการเก็บเลเวลของเราเนี่ยมีวิธีไหนบ้างนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับวิธีนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีสุดนะครับแต่เป็นวิธีที่ผมเล่นมาแล้วก็ได้รับประสบการณ์มาจากการเล่นเกมซึ่งเป็นสายฟรีล้วนๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วและอยากจะรู้เนี่ยนะครับเราไปดูพร้อมกันเลยครับแน่นอนครับตัวเกมเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเดินทางมาจนถึงในจุดที่มีอยู่เก้าเซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเองแล้วกันนะครับใครที่อยากจะเริ่มเล่นใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้ไปเซิร์ฟใหม่คุณจะได้ไม่จำเป็นต้องไปสู้กับคนที่เขาอยู่ในเซิร์ฟเก่าๆนั่นเองแล้วกันนะครับและอย่างหนึ่งการเล่นเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยคนก็เล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยจะเล่นอยู่ที่เซิร์ฟสามเป็นหลักนั่นเองนะครับใครที่อยากจะเล่นกับผมนั้นก็สามารถเล่นเซิร์ฟที่สามได้เช่นกันนะครับ เอาล่ะฮะเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์สามประจิมของเรานั่นเองครับณตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวลสี่สิบเอ็ดนั่นเองครับถือว่าเป็นสายฟรีแล้วก็ทำเลเวลได้ค่อนข้างที่จะไวหรืออาจจะช้าในมุมมองของหลายๆคนก็ได้นะครับ โอเคครับอย่างแรกที่เราเข้ามาเลยเนี่ยเราจะสามารถได้รับรางวัลออฟไลน์นะครับต่อให้คุณไม่ได้ on เกมนะครับหรือว่าคุณเล่น on เกมในการตีมอนในด่านของคุณไปเนี่ยผมว่ามันได้หมดเลยนะครับซึ่งเกมไม่จำเป็นต้อง on เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้เปิดคอมทิ้งไว้เปิดมือถือทิ้งไว้เลยนะครับคุณสามารถเล่นออฟไลน์ได้เพราะว่าการออฟไลน์เนี่ยตัวเกมจะให้ EXP เราอยู่นั่นเองครับโดยขั้นสูงเนี่ยคุณจะต้องเติมนะครับหรือว่าต้องซื้อมานั่นเองนะครับโดยใช้ทองคุณสามารถใช้ทองของคุณได้นะครับหรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะสำหรับผมเองเนี่ยก็ใช้นั่นเองนะครับเพราะทำไมฮะมันคุ้มนั่นเองเนาะเพราะว่าทองเนี่ยจริงๆแล้วในรายวันหรือว่าแต่ละวันเนี่ยมันสามารถหาได้นั่นเองครับใช้ไปเลยแบบนี้ครับคุณจะได้รับประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองครับและสุดท้ายแล้ว EXP ตรงนี้จะหายไปนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้ตื่นมาเก็บตอนเช้าๆทุกๆวันนะครับมันจะเล่นได้ง่ายๆเพราะว่าทองที่ได้มามันหาไม่ยากนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเริ่มไปพูดในจุดต่างๆนะครับในเรื่องของการหา EXP เนี่ยนะครับแน่นอนครับผมมีโค้ดมาแจกทุกคนนั่นเองครับซึ่งโค้ดที่ได้มานี้นะครับเป็นทีมงานเอามาแจกส่วนตัวผมเลยในช่องผมโดยเฉพาะเลยนะครับใครที่ติดตามอยู่คุณก็จะได้โค้ดนี้ไปนั่นเองนะครับนี่เลยชื่อโค้ดว่า Jetoza นะครับหรือว่า JETOSM สามเก้า นั่นเองนะครับคุณสามารถเอาโค้ดนี้ไปใส่ได้ซึ่งแนะนำครับคือโค้ดเนี่ยใส่ยังไงครับไปที่สวัสดิการนะครับและมาที่โบนัสอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วคุณกดใช้ครับแล้วก็นำโค้ดนั้นมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแบบนี้ครับคุณจะสามารถได้รับของตรงนี้เลยนั่นเองนะครับเป็นไงง่ายไหมเหมาะกับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนั่นเองนะครับอ่าแน่นอนครับการที่เราจะเก็บ EXP เนี่ยมันมีหลายวิธีมากเมื่อกี้เป็นวิธีแรกที่เราพูดไปก็คือการเก็บรางวัล EXP ออฟไลน์ตรงนี้นั่นเองแล้วกันนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ทองไปนั่นเองอะเนาะซึ่งไม่ยากเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายแต่ว่าเราจะพูดถึงการได้รับ EXP ครับแน่นอนครับ EXP เนี่ย หลักๆมันจะมีอยู่ประมาณไม่กี่โหมดนั่นเองครับก็คือเรื่องของการฝึกตนนั่นเองครับการฝึกตนเนี่ยมันจะมีค่าประสบการณ์คงเหลือของเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราสามารถใช้เป็นลูกแก้วอันนี้ก็ได้นะถ้าคุณกดใช้เนี่ยคุณจะต้องใช้ทองในการซื้ออันนี้แล้วแต่เลยนะถ้าคุณจะเก็บทองไว้สุ่มกาชาคุณไม่จำเป็นต้องใช้นั่นเองครับหรือแม้แต่การใช้ค่าประสบการณ์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในสามนาทีมันจะใช้จนหมดใน ไอ ดี เรานั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าหมดต่อวันคุณก็สามารถไปเก็บมอนนะครับภายใน map ก็ได้หรือว่าจะทำการออฟไลน์เพื่อรอวันต่อไปได้รับ อี พี นั่นเองนะครับรวมถึงตัวเพิ่มระยะเวลาของพรที่เราได้ตรงนี้มานั่นเองนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ว่า คุณต้องไปซื้อในร้านค้าหยกนั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นการเติมตังค์แล้วอดีนั่นเองครับซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เติมเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ว่าไม่ต้องเติมนะถ้าคุณมีงบประมาณคุณสามารถเติมได้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับมันเป็นเกมที่สามารถเล่นแบบฟรีๆได้นั่นเองครับที่เหลือก็แค่แบบขยันอดทนอดออมนะครับเก็บของ ไอ ดี ของคุณไปเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าใครชอบเกมแนวจีหรือว่าแนวจอมยุทธเนี่ยผมบอกเลยว่าเกมนี้เหมาะกับคุณมากๆนั่นเองครับเพราะว่ากราฟิกนั้นสวยมากๆอะเนาะแน่นอนครับพอเรามาหน้านี้แล้วเนี่ยคุณสามารถกดไปที่ฝึกฝนก่อนนะครับมันจะพาให้คุณเนี่ยไปในจุดที่คุณควรจะฝึกฝนหรือว่าคุณควรจะตีนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าคุณตีมอนไม่ไหวนะครับให้คุณกลับไปตีมอนนะครับในจุดที่เลเวลใน map ของคุณนะครับที่มันวางเอาไว้เนี่ยอย่างเช่นเลเวลสี่สิบเนี่ยสี่สิบห้าก็สามารถตีได้หรือว่าตีที่เลเวลสามสิบห้าก็ได้อันนี้แล้วแต่เนาะเลเวลได้น้อยได้มากไม่เป็นไรนะครับขอแค่เก็บ อี พี รายวันให้มันครบก็พอแล้วนั่นเองละกันนะครับเอาเป็นว่านี่คือวิธีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะค่อยไปเก็บทีหลังนั่นเองครับเท่ากับว่า อี พี ของคุณนั้นจะได้เยอะมากๆในแต่ละวันนั่นเองครับต่อมานะครับอีกจุดหนึ่งเลยก็คือเรื่องของกิจกรรมนั่นเองครับอันเนี้ยเราจะต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วครับในเรื่องของรายวัน Active นะครับในการที่จะบริจาคกิลอะไรอย่างนี้เป็นหลักเลยนะครับมันจะมีพวกตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าหลักๆแล้วจะเป็นที่รายวันครับซึ่งเราสามารถได้รับ อี พี โดยการที่จะเข้าร่วมตรงนี้ครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่แล้วว่ากิจกรรมเราจะได้อะไรบ้างก็คือหลักๆเป็นตัวค่าประสบการณ์นั่นเองนะครับอาจจะได้น้อยแต่มันได้เยอะนะถ้าคุณลงทุกๆวันนั่นเองนะครับการประลองยอดฝีมือเองก็ได้เช่นกันนะครับรวมถึงการฝึกฝนก็ได้เช่นกันนะครับหอพันกลก็ได้เช่นกันเหมิงฮัวลูก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้พวกของทองต่างๆนานาด้วยนะครับภารกิจนะครับค้าสมาคมก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็พวกการตีบวกต่างๆนานาถ้าคุณตีบวกแล้วคุณก็จะสามารถได้รับ quest นั่นเองแล้วกันนะครับรวมถึงพวกภารกิจรายสัปดาห์นั่นเองนะครับคุณก็สามารถได้รับเช่นกันนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมเออนะครับเนี่ยพวกนี้จะเป็นประสบการณ์และนี้จะเป็นของแดนจิตนั่นเองแล้วกันนะครับโอเคเนาะอย่างที่บอกไปครับคือมันไม่ยากนะครับเกมนี้ขอแค่คุณเล่นทุกๆอันรอตอบคำถามประจำวันได้นะครับหรือว่าถ่ายทอดทักษะกิลอะไรเงี้ยคุณจะได้รับ อี พี ทั้งหมดเลยคือพยายามทำทุกอย่างให้มันครบทุกๆอันทุกๆวันนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ทำเนี่ยการเข้ามาวันใหม่หรือว่าการรีวันใหม่เนี่ยมันจะมีการให้เรานั้นใช้ทองนะครับเรียกว่าเป็นการซื้อในสิ่งที่คุณพลาดไปนะครับกลับมาได้ อี พี นั่นเองก็คือเหมือนกับคุณไม่มีเวลาว่างแต่คุณก็ใช้ทองนะครับของคุณเนี่ยนะครับช่วยเก็บ อี พี มาได้นั่นเองแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเกมเล่นไม่ยากนะครับเก็บ อี พี ไม่ยากคุณสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับแต่ว่า ในจุดอื่นๆเนี่ยนะครับโดยเกมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเกมผู้เล่นก็ลดลงเป็นเรื่องปกตินะครับแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเกมจะมีการรวมเซิร์ฟเวอร์กันอย่างแน่นอนในทุกๆเกมที่มีเกมหลายๆเซิร์ฟครับซึ่งคุณไม่ต้องกลัวในเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มีหรือเปล่าต้องพูดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกเกมมันจะมีแต่ว่าเกมนี้ไม่รู้ว่ามีไหมซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะลำบากในช่วงหลังๆนั่นเองแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับถ้าเราเล่นเรื่อยๆแล้วเราเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยสุดท้ายเราจะเก่งเองผู้ที่ยืนอยู่จุดสูงสุดหรือว่าผู้ที่ยืนได้นานที่สุดมักจะเป็นคนที่เก่งเสมอนั่นเองแล้วกันนะครับก็แนะนำว่าให้ทำตรงจุดเหล่านี้นั่นเองนะครับแค่นี้เองจริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับในเรื่องอื่นๆเนี่ยในพวกของป้ายศึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น อี พี ที่แบบเอาไว้เก็บพวกพาสพวกอะไรอย่างงี้อยู่แล้วนั่นเองแล้วกันนะครับแล้วก็เส้นทางจอมยุทธเนี่ยอันเนี้ยพยายามทำให้หมดซึ่งผมเองเนี่ยยังไม่ทำนะครับเพราะว่าดองเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเอามาพูดคุยกับทุกคนนั่นเองครับแล้วคุณจะได้รับของต่างๆนานานะครับพยายามทำ quest ที่คุณยังไม่ได้ทำนะครับไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วกันนะครับแล้วคุณจะได้รับ อี พี อย่างมากเลยนั่นเองแล้วกันนะเนาะซึ่งบอกเลยว่าอย่างที่บอกครับ อี พี มันไม่ได้ยากครับและอย่างหนึ่งครับการที่คุณติด quest หลักๆตรงนี้นะครับหรือว่าติดเลเวลเนี่ยให้คุณทำ quest หลักนะครับ quest รอง quest กิจกรรมให้หมดนะครับคุณจะได้รับ อี พี อย่างง่ายเลยนั่นเองแล้วกันนะบอกเลยว่าไม่ยากแม่พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับก็ต้องไปทำกันแล้วละสินะโอเคครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับในการหาตัว อี พี นั่นเองแล้วกันนะครับผมใครที่มีข้อมูลเสริมอย่างใดอย่างอื่นนะครับหรือว่าผมบอกไม่หมดในจุดเนี่ยคุณสามารถเสริมนะครับได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วกันนะครับซึ่งผมก็จะนำไปทำตามด้วยเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าเรามาแชร์วิธีการต่างๆนานาให้ทุกคนได้เล่นเกมได้ง่ายเช่นกันนะครับและผมจะไปฟาร์ม อี พี ต่อนั่นเองแล้วกันนะอ่ะวันนี้นะครับคลิปในการฟาร์ม อี พี ก็หมดลงเพียงเท่านี้แล้วแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปคลิปนี้และสุดท้ายนะครับอยากฝากทุกคนไว้นะครับว่าตัวเกมเนี่ยนะครับมีในเรื่องของแฟชั่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นที่ณตอนนี้นะครับมีการลดราคาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็จะลดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ดนะครับเร็วๆนี้ก็จะหมดเวลาแล้วนั่นเองครับซึ่งจะลดราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงตัวสัตว์ขี่หรือว่ายานพาหนะของเราด้วยเช่นกันนะจะลดราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า นี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วใครที่สนใจนะครับอยากได้ตัวแฟชั่นสวยๆหรือว่าเสื้อผ้าสวยๆเนี่ยก็มาจับจองกันได้นะป่ะเดี๋ยวพาดูกันหน่อยละกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวแฟชั่นเนาะมาดูกันเลยฮะซึ่งแน่นอนครับแฟชั่นพวกนี้เห็นป่ะลดราคาคุณว่าเท่ไหม เออสวยนะฮะดูดิ ใครที่สนใจนะครับอยากเข้ามาแต่งตัวละครนะครับสวยๆอย่างนี้หาจากเกมอื่นไม่ได้นะครับดูได้เลยนะครับแบบนี้เลย นะฮะนี่คือชุดแฟชั่นที่ลดราคาลงครึ่งหนึ่งนั่นเองครับ แบบนี้เลยนะฮะ ถ้าคุณชอบอยากแต่งตัวละครให้สวยสามารถซื้อได้เลยครับซึ่งช่องทางในการเติมเนี่ยเรามีอยู่แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะพาดูพวกชุดแฟชั่นให้หมดก่อนละกันนะครับ แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเคไหม ประมาณนี้นะครับต่อมาครับยานพาหนะสัตว์เลี้ยงนะครับ แบบนี้เลยครับ คุณจะสามารถขี่หมาดำตัวนี้ได้เลยเนาะรวมถึงอูฐได้ด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงหนูแฮมสเตอร์ที่คุณจะขึ้นไปขี่หลังของมันได้นะครับและสิงโตเวหาป่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน รวมถึงหมาแพนดี้หมีแพนด้า นะครับมีน้องนกด้วยเช่นกันนะขี่หลังนกนะครับ เป็นไงเท่ไหมมีกิ่งไม้ลอยได้และมีนกบินด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับรวมถึงพี่เสือ ของเรานะครับ แบบนี้เลยนะแล้วก็ม้านิลมังกรของเรา พี่หมาแล้วก็เป็น Black Panther ครับใช่ไหมโคตรเท่ นะฮะแบบนี้เลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่ามีตัวละครหลายตัวไหนจะเป็นน้องหมาจิ้งจอกขนปุกปุยน่ารักนะครับขนนุ่มนิ่มแบบนี้นะครับแล้วก็น้องหมาของเรานั่นเองนะครับน่าจะเป็นคอกี้เนาะจากที่เห็นนะครับแบบนี้เลยเออน่ารักดีนะ นะครับแบบนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับในการที่เราจะซื้อเนี่ยหรือจะเติมนะครับผมก็มีเว็บไซต์มาฝากแล้วกันนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ของตัว อี เอ็กซ์ พี Top Up นั่นเองนะครับคุณสามารถซื้อนะครับในร้านค้านี้ได้เลยครับซึ่งก็จะถูกกว่าที่เราเติมเองอย่างแน่นอนนะครับล็อกอินตัว ไอ ดี ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ Gmail หรือว่าจะเป็นทาง ไอ ดี ของตัวเกมนั่นเองนะครับคุณสามารถล็อกอินเข้ามาได้แล้วในเนี้ยจะมีขายอยู่นะครับนั่นเองนะอย่างที่เราเห็นเลยก็จะเป็นตัวแพ็คทองแล้วก็แพ็คหยกนั่นเองครับในราคาตรงนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับใครที่สนใจสามารถเติมที่เว็บไซต์นี้ได้เลยครับและคุณสามารถชำระเงินเป็นตัวพร้อมเพย์ได้เช่นกันแล้วกันนะครับโอเคฮะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมกระบี่มังกรหยกนะครับตามนี้เลยนะครับกระบี่เย้ยยุทธจักรสามนั่นเองหรือว่า Swordman สามนะครับประมาณนี้ฮะสำหรับตัวเกมนะครับทั้งการหา อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ตัว skin ต่างๆนานานะครับถ้าทุกคนสนใจสามารถไปเติมไปซื้อกันได้ครับยังไงผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ